ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบทที่ หก การสร้างหลักสูตรนะคะ อาจารย์ผู้เขียนได้แก่ท่านอาจารย์กาญจนาสุทธิเนียมนะคะ กับท่านอาจารย์ชลพล กองคำนะคะ ก็ ในชื่อบทนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการสร้างหลักสูตรนะคะ มาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องสร้างหลักสูตร เพราะว่าหลักสูตรเป็นหัวใจของการจัดการศึกษานะคะ จากที่เราเรียนบทที่หนึ่งถึงบทที่สี่มาเนี่ย เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ถ้าจะจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นก็ต้องมีเรื่องของหลักสูตรนะคะ เพราะว่าตัวหลักสูตรเนี่ยเหมือนเป็นเข็มทิศหรือตัวกำหนดทิศทางนะคะ ด้านการศึกษานะคะ จะช่วยทำให้เวลาที่เราจัดการเรียนการสอนนะคะ มองเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การกำหนดวัตถุประสงค์ วิธีการสอนนะคะ สื่อในการเรียนรู้แล้วก็การประเมินผล นะคะ ดังนั้นแล้ว เวลาการสร้างเนี่ยก็เลยยังไงคะ ต้องค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แล้วก็พยายามแก้ไขจุดอ่อนนะคะ ให้มีน้อยที่สุด นะคะ จากการที่เราเรียนมา สี่ บทมาแล้วเนี่ย ความหมายเนาะ มีอยู่กี่ความหมายเอ่ย มีอยู่สองความหมายนะคะ ก็คือความหมายของหลักสูตรนะคะ ว่ายังไม่เคยมีมาก่อน นะคะ กับอีกอันนึงก็คือหลักสูตรที่มีอยู่แล้วนะคะ ทำให้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อมาอาจารย์เขาก็แนะนำว่าหลักสูตรเนี่ยมีองค์ประกอบทั้งหมด สี่ ส่วนเนาะ อาจารย์เขามีวิธีการท่องก็คือเขาท่องเป็นตัว O objective นะคะ วัตถุประสงค์ นะคะ แล้วก็ I นะคะ วิธีการสอนนะคะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การวัดแล้วก็การประเมินนะคะ E คือการประเมิน นะ ขาดอะไรไป ขาด C content นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ content นะ ก็จะทำให้ครบองค์ประกอบ เสร็จแล้วการวัดกับการประเมินนะเหมือนหรือแตกต่างกัน วัดให้อาจารย์ดูหน่อยสิคะว่า สมุด นักเรียนของสมุดที่เราจดนะคะ มีความยาวกี่เซนติเมตร อย่างนี้ใช้คำว่าวัด แต่ถ้าประเมินว่าสวยไม่สวยผ่านไม่ผ่านเนอะ จะต้องมีเกณฑ์นะคะว่า เอ่อ มีการเทียบเกณฑ์ ดังนั้น การวัดจะต้องมาก่อนการประเมิน นะคะ หลังจากวัดสมุดแล้วว่ากี่เซน เราก็จะมาดูว่ามัน กว้างหรือมันยังไงอย่างเงี้ย อย่างนี้ถึงเรียกว่าประเมินนะ ต่อมากระบวนการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีทั้งหมดสามเป็นสามกระบวนการ ซึ่งกระบวนการที่หนึ่งก็คือบทที่ห้าที่เราเรียนกันวันนี้ ต่อมาก็จะมีบทที่ หกนะคะ เรื่องของการนำหลักสูตรไปใช้ แล้วก็บทที่เจ็ดนะคะ ประเมินแล้วก็ปรับปรุงด้วยนะคะ ประเมินแล้วก็ปรับปรุงด้วย ดังนั้น วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการสร้างหลักสูตรก่อนว่า คิดได้ดีๆก่อนว่า หลักสูตรที่เราทำอ่ะมีความหมายแบบไหน นะคะ เพื่อจะได้สอดคล้องกับสิ่งที่ จะพัฒนาได้มากที่สุดนะคะ และตรงนี้นะคะก็มีการรวบรวมความหมายของหลักสูตรไปอีกรอบหนึ่งเนอะ ถ้า ลองอ่านดูก็ได้นะ แต่อาจารย์ขอข้ามไปเลยแล้วกัน มาดูเรื่องของการสร้างหลักสูตรนะคะว่า เออเวลาเราคิดเนี่ย เราควรจะคิด วิเคราะห์นะคะว่าให้ผู้เรียนนะคะเขาได้ลงมือปฏิบัติ นะ เพราะว่าเวลาเราเรียนหนังสือเราก็จะเห็นว่าเวลาเราดูคลิปอ่านเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเราแบบได้ลงมือปฏิบัติอะค่ะ ก็เหมือนจะจำได้มากกว่าปกติเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งเวลาที่เวลาการ เป็นครูเนาะ เราก็มีจุดมุ่งหมายการเรียนรู้อะค่ะ ทั้งหมดสามด้าน เอ่อ อาจารย์ได้ เอ่อ ใส่อัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มเนาะที่เราเรียนหนังสือไปแล้วนะคะ สามด้านที่พูดถึงก็คือพุทธิวิสัย ทักษะวิสัย แล้วก็จิตตวิสัย อาจารย์เขามีภาษาอังกฤษที่แทนเนาะ เขาไม่ได้แทนด้วยตัว C เนาะ เขาแทนด้วยตัวอะไร พุทธิวิสัย K knowledge นะคะ ที่อาจารย์เขาพูดถึง พุทธิวิสัยก็คือ knowledge ในที่นี้เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด หก ระดับนะคะ แล้วก็ หนึ่ง จำ อาจารย์ให้ท่องตัวหลังจำ ใจ ใช้ วิ สัง แล้วก็ประ นะคะ เนี่ยคือ หก อย่างเนอะที่เป็นเกณฑ์การ เรียนรู้นะคะ เรื่องของ ความรู้ความจำนะคะ ของผู้เรียนเนี่ย คนเป็นพุทธิพิสัยเนี่ยมีทั้งหมด หก ระดับนะ นี่ นี่คือบูม บูม บูมแบบเก่านะคะ จำ ใจ ใช้ วิ สัง ประ นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์เขาก็พูดว่า วิกับสังอะค่ะ มีความคล้ายคลึงกันนะคะ วิคือการวิเคราะห์แยกแยะ ส่วนย่อยๆนะคะ ส่วนสังเคราะห์ก็คือจัดระบบให้มันดีมากยิ่งขึ้น เอาส่วนย่อยๆมารวมกันเป็นเรื่องราวนะคะ ตอนแรกที่อาจารย์พูดเนาะ สี่กับห้า วิกับสังเนาะ อยู่รวมกัน เขาจะตัดสังเคราะห์ออกนะคะ เหลือแค่วิเคราะห์ แล้วเพิ่มคิดสร้างอะไร สร้างสรรค์ ตัดสอเสืออาจารย์ออก แล้วก็ไปเพิ่มตัวสุดท้ายเป็นสร้างสรรค์ นี่คือบูมแบบใหม่ เป็นวิปะสร้างสรรค์นะคะ พุทธิวิสัย คนเราเนาะมันจะมีความรู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีทักษะด้วยนะคะ ต้องมีทักษะด้วย ทักษะในที่นี้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวจะมีอยู่ด้านล่าง แล้วก็คนเราอ่ะก็ต้องมีอารมณ์เนาะ นะคะ เรื่องของเจตคติ การมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆนะคะ ดังนั้นหัวเรื่องที่สองก็คือจิตตพิสัย นะคะ จิตตพิสัย ตัวเนี้ยก็เป็นเรื่องของ เป็นตัวอักษรตัวอะไร ขีดมาขนาดนี้ละ เป็นอักษรตัว A ก่อนเนาะอ่ะตัว A มีระดับขั้นไหม มีนะคะ แบ่งเป็น ห้า ขั้น อาจารย์เคยสอนแล้วด้วยว่าขั้น สองจุดหนึ่ง หรือขั้น สองจุดห้า ที่ เกิดยากที่สุด เกิดเป็นนิสัยประจำตัว ปฏิบัติแบบว่าเป็นปกติ กับ รับรู้ อันไหนเกิดยากสุด เนอะ สองจุดห้า เป็นทุกอันเลยนะคะ ทั้งสามด้าน ก็คือด้านแรกๆเนี่ยก็คือ เอ่อ จะเกิดขึ้นง่ายหน่อยนะคะ แต่ถามว่าเกิดขึ้นง่ายนี้ไม่จำเป็นใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ คนเรามันก็ต้องมีความรับรู้ก่อน มีการจำมาก่อนนะ ถึงจะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ต่อมาส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัว P นะคะ ตัว P ตัวนี้ก็คือทักษะพิสัยนะคะ เน้น เน้นเรื่องของการเคลื่อนไหว เช่นเดียวกันมีพฤติกรรมย่อยไหม มี อันไหนเกิดยากสุด ข้อห้า นะคะ ข้อห้าเกิดยากสุด เสร็จแล้วใครเนอะที่อยากรู้รายละเอียดเนอะว่าแต่ละข้อย่อยอ่ะมีคำกริยาว่าอะไรว่าอย่างไรนะคะ ในการส่งบ่งบอกว่าเป็นการกระทำได้อย่างเป็นธรรมชาติเนอะอาจารย์ใส่ไว้ในอัลบั้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนอะเราลองไปดูได้ ส่วนใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้เพียวๆเนาะลองไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเอ่อคำกริยาสำหรับจุดมุ่งหมายการเรียนรู้นะคะ ถ้ามันเปิดมาแล้วมันเยอะนะคะ ลองพิมพ์เพิ่มเป็นคำว่าทักษะพิสัย จิตตพิสัย พุทธิพิสัยดูนะคะ มันจะมีเป็นรูปภาพเด้งขึ้นมาให้นะ แล้วก็ลองไปดูคำเอาว่า เอ๊ะ คำกริยาคำไหนนะคะ เหมาะกับจุดประสงค์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ ต่อมาเข้าสู่ ชื่อบทของเราแหละ ขั้นตอนการพัฒนา หรือการสร้างหลักสูตรนะคะ ไทเลอร์เนาะอาจารย์เขาพูดว่าประเทศไทยมีสี่ภาคในก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะ มีอะไรบ้าง มีคำถามทั้งหมดสี่คำถามก็คือ O เป็นอย่างไร ประสบการณ์นะคะ ที่จะทำให้บรรลุมียังไงบ้าง แล้วก็สามารถจัดให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร แล้วก็เรื่องของตัววัดผลเนาะ ว่าจะทำไงให้บรรลุนะคะ มาดูกันว่าเวลาที่เราจะทำงานเกี่ยวกับพัฒนาหลักสูตรนะคะ เราจะควรดูนโยบายด้วย นะคะ ว่านโยบายเป็นยังไง ความต้องการเป็นยังไง เพื่อเราจะได้พัฒนาหลักสูตรนะคะ ให้เหมาะสมกับ การนำไปใช้ในอนาคต มาดูกันว่า เซเลอร์ อเล็กซานเดอร์นะคะ แล้วก็ลิวอิสนะคะ เขาร่วมกันคิดเรื่องของขั้นตอนการพัฒนานะคะ ว่ามีทั้งหมด สี่ ขั้น ขั้นที่หนึ่งก่อนเราจะทำอะไรเนาะ เราต้องวิเคราะห์ก่อน เก็บข้อมูลก่อนว่า เอ๊ะ ภูมิหลังของผู้เรียนเป็นยังไง นะคะ มีสิ่งไหนบ้างที่เราต้องทำการเตรียมไว้ก่อนที่จะทำ พอเราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็มากำหนด O วัตถุประสงค์นะคะ ว่ามีวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเนี่ยยังไงบ้าง การนำหลักสูตรไปใช้นะคะ implement นะ ต้องมีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรเนอะเพราะว่าอะไร ครูมีมีมีเยอะไหมเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยครูแต่ละคนเขาก็มีความแตกต่างกันไปเนอะแล้วก็พื้นที่แต่ละพื้นที่ขนาดของเรียนจำนวนนักเรียนนะคะ ดังนั้น ก็ต้องมีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควร แล้วก็สุดท้ายก็คือการประเมินใครเกิดใครเกิดก่อนการประเมิน การวัดเนอะ E ประเมินนะคะว่าเป็นขั้นตอนที่เราต้องพิจารณาด้วยว่า เอ๊ะ ผู้เรียนเรียนกับเราเขาก้าวหน้าหรือก้าวหลังนะถ้าก้าวหลังนี่ก็แย่เลยนะก็ต้องพยายามกันต่อไป ต่อมาไทเลอร์เมื่อกี้เนาะสี่คำถามเมื่อกี้นี้ มาลองดูว่าถ้าเป็นขั้นตอนล่ะ จะยังไงบ้างก็คือ O นะคะกำหนดจุดมุ่งหมายกำหนดประสบการณ์ การเรียนรู้ก็คือ I นะคะ เมื่อกำหนดมาแล้วเราก็นำไปให้ผู้เรียนเขาเรียนเนื้อหาต่างๆเนาะก็จัดประสบการณ์ให้เขากำหนดแล้วก็มาจัดแล้วก็มา E อาจจะไม่ได้ตรง โอ ซี มากหนักเนาะแต่ว่าให้รู้ว่าเวลาจะทำอะไรก็ต้องกำหนดก่อนเนาะกำหนดก่อนแล้วก็ค่อยมาจัด จัดเสร็จแล้วก็มาประเมินนี่คือของไทเลอร์ ต่อมาทาบานะคะ ทาบารองเท้าไซส์เบอร์เจ็ดของอาจารย์เขา เพื่อให้จำได้ว่าทาบามีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกวิเคราะห์ความต้องการก่อนนะคะ ก็วิเคราะห์วินิจฉัยเนาะแล้วก็มากำหนดตัว O เนื้อหามันมีอยู่เยอะแยะ เราก็ต้องเลือกมาก่อน พอเลือกเสร็จแล้วก็มาจัด สรุป สาม กับ สี่ ก็คือคอนเทนต์ด้วยกันทั้งคู่ เพราะมีคำว่าสาระ ต่อมาคัดเลือกก่อนเหมือนเดิม แล้วก็มาจัด ตัวนี้การที่จะจัดประสบการณ์เรียนรู้ก็คือกิจกรรมต่างๆ ก็คือตัว I และก็สุดท้ายก็มีการประเมิน อ๋อ อาจารย์ นะคะ มีวิเคราะห์ตัว A analysis มาก่อน แล้วก็มา O ซี หนึ่ง ซี สอง ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะคะ เลขหนึ่งก็คือคัดเลือก คัดเลือก เลขสองก็คือจัด จัด แล้วก็ E อยู่สุดท้ายครับ ค่ะ ประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นอาจารย์วิชัยบ้างนะคะ ก็มี เจ็ด ขั้นตอน มีวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานเนอะตรงกับวินิจฉัยความต้องการเนอะก็คือตัว A กำหนดจุดมุ่งหมายคือตัว O กำหนดเนื้อหา มีคำว่าสาระอยู่เนอะเนื้อหาก็คือ content ตัว C เมื่อกำหนดแล้วให้นำไปใช้นะคะ implement implement เสร็จแล้วก็มาประเมินนะคะ มาประเมิน ประเมินเสร็จอะเราจะอยู่นิ่งๆไหม ไม่เราเอาผลมาแก้ไขปรับปรุงเนอะ edit มันซะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการสร้างหลักสูตรใหม่นะคะเพื่อเป็นวัฏจักร นะคะ ต่อมาก็จะมีบุคคลอื่นๆอีกเนาะ แล้วก็ ลองอ่านดูรายละเอียดดูเนอะว่าการสร้างหลักสูตรต้องทำยังไงบ้าง นะคะ เนี่ยมีไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ มีการรวบรวมไว้หลายคน แล้วก็มีการมาสรุปว่าจากที่ได้รวบรวมมาค่ะ สังเคราะห์ดูแล้วอ่ะ ควรจะมีขั้นตอนทั้งหมด แปด ขั้น นะคะ แต่เราอาจจะทำมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะ ขั้นตอนแรกก็คือวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน analysis ก่อนนะคะ ก็มีการบอกว่าต้องวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้าง ต่อมากำหนดจุดมุ่งหมายนะคะ คือตัว O นะคะ แต่กดกำหนดจุดมุ่งหมายในที่นี้เป็นหลักสูตรเลยนะ เป็นตัวใหญ่เลยเนาะ นะคะ ต่อมา จัดเนื้อหาประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ก็คือตัว C ซึ่งตัว C คัดเลือกเนี้ยก็ต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น มีบทก่อนหน้านี้ไปแล้วนะว่าเวลากำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยต้องพิจารณาข้อมูลทางด้านไหนบ้าง ต่อมา กำหนดแนวทางการประเมินผลสำเร็จเนะก็คือประเมินก็คือตัว E นะคะ เพื่อจะได้ดูว่าการเรียนการสอนแบบนี้จะบรรลุเป้าหมายให้กับผู้เรียนได้มากน้อยเพียงใด เสร็จแล้ว นักเรียนเนาะถ้าเขาเรียนแล้วแบบเขาไม่ได้ผลอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้คุณภาพ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบคุณภาพก่อนนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนถึงจะนำไปใช้ ไปใช้ก่อนไม่ได้เนาะดังนั้น เราเลยต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือคณะกรรมการนะมาช่วยดูอีกทีหนึ่งนะคะ สุดท้ายพอดูแล้วว่าโอเคเราถึงจะนำไปใช้ทดลองกับผู้เรียนได้ แล้วก็สุด ลองมาก็คือประเมินหลักสูตร สุดท้ายก็คือนำผลจากที่ประเมินมาปรับปรุงแก้ไขซะ นะคะ มาลองสต็อปวิดีโอเนอะแล้วลองเรียงลำดับดูว่า เรียงลำดับได้ไหม ต่อมาลักษณะหลักสูตรที่ดีนะคะ มีอยู่แล้วในในบทก่อนๆนี้เนาะลองอ่านดูคร่าวๆดูนะ อาจารย์เขาเคยบอกว่า อาจารย์จะใช้อ่านเอาว่าข้อไหนดี ยืดหยุ่น นะคะ มีความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อันไหนที่อ่านแล้วว่า เออ จะช่วยทำให้หลักสูตรดีขึ้นเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะที่ดีของหลักสูตรนะคะ สรุปก็คือ การพัฒนาหลักสูตรนะ นะคะ กับการสร้างหลักสูตรมีอยู่สองความหมาย คือหลักสูตรไม่เคยมีมาก่อน กับที่มีอยู่แล้วทำให้ดีมากขึ้น เสร็จแล้วองค์ประกอบของหลักสูตรมีว่ายังไง หลักสูตรนะคะ ต้องการให้ผู้เรียนเกิดพฤติกรรม K พุทธิพิสัยมีทั้งหมด หก ระดับย่อยนะคะ ทักษะพิสัยนะคะ ก็เป็น P นะคะ แล้วก็มีจิตตพิสัยก็คือ A มีระดับย่อยๆอยู่เนาะ ระดับ ย่อยแรกเนี่ยก็สำคัญเกิดขึ้นง่าย เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็หลังๆก็จะมีความยากมากขึ้นนะคะ ในการทำความเข้าใจของเด็กๆ หรือต้องทำกิจกรรมบ่อยๆ ถึงจะสามารถทำได้คล่องแคล่วเนาะอันนี้ก็เป็นระดับพฤติกรรมนะคะ เสร็จแล้วจำเป็นไหมที่การพัฒนาหลักสูตรต้องมี แปด ขั้นเนาะไม่จำเป็นเนาะจากในหนังสือที่ท่านอาจารย์ท่านได้เขียนมาเนาะก็จะสังเกตว่าบางบางคนก็มี สี่ ขั้นตอนหลายขั้นตอนนะก็ขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาจะไปใช้อย่างไรบ้าง และอันนี้นะคะก็เป็นคำถามแบบฝึกหัดเนาะลองพยายามลองอ่านอ่านแล้วลองตอบตอบดูใครตอบไม่ได้ ลองเอาข้อความนี้เราไป search ใน Google เนาะนะคะอาจารย์เชื่อว่าเราจะได้มีทิศทางการตอบนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากสื่ออื่นๆ นอกจากหนังสือเรียนได้ด้วย วันนี้ในบทที่ ห้า ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ